พอถึงใต้แสงไฟ ใต้หลอดไฟเนาะ ตรงที่ไฟสว่างๆ เนี่ย จุดที่ท่านอยู่ หายวับไปกับตาเลย หายไปกลางแสงไฟ บางคืนเจอควายตัวใหญ่ ตาแดงเหมือนทับทิมเพลิง ตาควายเนี่ยแดงก่ำเลย เป็นพญาควายตัวใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในโลกเนี่ย อะไรก็ช่างนะ ที่มีการเกิดขึ้น ก็ต้องมีการตั้งอยู่ แล้วก็ดับสลายไปเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ เราก็อย่าไปหลงกับมันมากเนาะ บางทีมีความสุขมากๆ เนี่ย สุขมากก็ทุกข์มากเหมือนกันนะ แต่เมื่อทุกข์มากก็สุขมากเหมือนกันนะ มันก็เกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ เกิดขึ้นมาดับไป เกิดขึ้นมาดับไป เหมือนฝนที่มันตก มันก็ไม่ได้ตกทั้งวันทั้งคืนที่ไหน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคย แต่วันนี้จะมาในเวลากลางคืนบ้าง ก็จะมาเล่าเรื่องต่างๆ ให้ฟัง ก็มีหลายคนที่ถามกันเข้ามาเนาะ ว่าหลวงพี่ เวลาอยู่ป่าเนี่ย เคยมีสิ่งลี้ลับบ้างไหม เวลาอยู่ป่าอยู่เขาเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟัง โอ้โห ควันไฟ เป็นการเล่าเรื่องรอบกองไฟก็แล้วกัน เล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวต้มกาก่อน ช่วงนี้ก็อากาศหนาวเนาะ ตอนนี้ก็อยู่จังหวัดกาญจนบุรี อากาศก็ค่อนข้างจะหนาว ก็เลยมานั่งต้มน้ำร้อนฉัน มีน้ำร้อนด้วย แล้วก็มีของดีอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ก็คือขิง เป็นผง ไม่ใส่น้ำตาล เป็นขิงผงอย่างเดียว ส่วนมากก็จะเล่าเรื่องในเวลากลางวัน ก็จะไปเล่าที่ถ้ำนู้น แต่วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเล่ากลางคืน รู้สึกว่ามันได้บรรยากาศดี ลมหนาวก็พัดมา แล้วก็ฝนก็ไม่ตกด้วยคืนนี้ ตามหลักฝนก็จะตกกลางคืน ติดต่อกันมา 3 คืนแล้วฝนตก แต่คืนนี้ฝนไม่ตก ก็รู้สึกว่าบรรยากาศดี แล้วก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆ ที่เคยผ่านพบประสบเจอมาด้วย ก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังในคืนนี้ก็แล้วกัน เรื่องที่พบเจอก็เจอที่นี่แหละ ห่างจากจุดที่ก่อไฟประมาณ 10 เมตร ตรงนี้ ด้านหลังของกล้องที่ถ่ายไว้ ย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ตอนนั้นที่วัดก็จัดงานกัน มีงานวัดเป็นงานประจำปี ช่วงนั้นก็น่าจะเป็นช่วงเดือนธันวา หลวงพี่ก็มาร่วมงานประจำปี ตอนนั้นหลวงพี่ก็เป็นพระลูกศิษย์ของที่นี่ ก็มาเหมือนกับพระทั่วๆ ไป กลางคืนประมาณเที่ยงคืนกว่า หลวงพี่ก็นั่งท่องหนังสืออยู่ เพราะที่นี่ก็จะเป็นสำนักเรียนพระปาติโมกข์ด้วย การท่องหนังสือ การสวดมนต์ ก็จะเป็นเรื่องปกติ ไม่แปลกอะไรของพระที่นี่นะ ตอนนั้น ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆ หลวงพี่ก็นั่งท่องหนังสืออยู่ ที่กุฏิเล็กข้างหลังนี่ เป็นกุฏิโมบาย ที่นี่จะเรียกว่ากุฏิโมบาย มีเฉพาะหลังคา ไม่มีฝากั้น ไม่มีผนัง ก็จะมีเฉพาะหลังคา แล้วก็พื้นปูสำหรับไว้นั่งไว้นอน ตอนนั้นที่วัดนี่เปิดไฟแจ้งหมดเลยนะ เปิดไฟแจ้งหมดเลย เป็นดวงไฟ เป็นเสาไฟเปิดแจ้งตลอดเลย ทุกดวงก็จะเปิดแจ้งหมด เที่ยงคืนกว่า พระเขาก็หลับพักผ่อนกันหมด หลวงพี่ก็นั่งท่องหนังสืออยู่ ก็หันมองมา หันมองมาทางนี้ ก็หันมองมาตรงทางที่เดินขึ้นถ้ำน้ำตกพอดี มองมาทางขึ้นถ้ำ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ก็มองมา ตอนเที่ยงคืนกว่าๆ ก็เห็นพระใส่จีวรนะ ห่มดอง สีราชนิยม ก็เดินใต้แสงไฟ เดินมาจากทางถนน ก็เดินมาใต้แสงไฟ หลวงพี่ก็มองตามเขา ก็ท่องมนต์ไปด้วย มองตามไปด้วย เพราะว่าเราเนี่ยก็สงสัยว่าพระองค์เนี่ยเดินไปไหน เพราะว่าทางที่ท่านเดินมาเนี่ยก็จะมีกุฏิอยู่ เป็นกุฏิไม้เก่าๆ สองหลัง ท่านก็เดินมาใต้แสงไฟพอดี หลวงพี่ก็มองตามมา พอถึงใต้แสงไฟ ใต้หลอดไฟเนาะ ตรงที่ไฟสว่างๆ เนี่ย ห่างจากหลวงพี่ประมาณไม่เกิน 10 เมตรนะ จุดที่ท่านอยู่ หายวับไปกับตาเลย หายไปกลางแสงไฟ จนตอนนั้นถึงตอนนี้ หลวงพี่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ว่าหลวงพี่ตาลาย หรือว่ามีอะไรที่ไม่ใช่คนหรือเปล่า ที่ให้เราได้เห็นในคืนนั้น ก็ยังสงสัยจนถึงตอนนี้ว่าคืออะไร เป็นคน เป็นพระ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าผี ก็ยังเก็บมาคิดฉงนสนเท่ห์อยู่ หลวงพี่ก็ไปบอกรุ่นพี่ที่เป็นพระด้วยกัน ตื่นเช้ามาหลวงพี่ก็ไปถามพระที่ท่านเป็นลูกศิษย์ที่นี่เนาะ หลวงพี่ก็เล่าให้ท่านฟัง ว่าเมื่อคืนเนี่ย ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้ ก็ไล่เรียงลำดับให้ท่านฟัง ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ท่านว่าเป็นเรื่องปกติ ก็จะมีสิ่งต่างๆ ให้พระเนี่ยได้เห็น ให้คนได้เห็นอยู่บ่อยครั้ง เขาก็พูดไปด้วย ก็หัวเราะไปด้วย แต่เราไม่ชิน เพราะว่าเราเพิ่งเคยเจอครั้งแรก ก็ไม่ได้ชินอะไร ทีนี้ก็จะมีตำนานเรื่องเล่าขานต่างๆ อันนี้หลวงพี่ก็ได้ยินเองกับหู ทั้งมีพระรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าเนี่ย ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน คนที่เคยได้ยินเสียงนี้นะ เพราะที่นี่เป็นสำนักเรียนพระปาติโมกข์ เหมือนหลวงพี่ได้เกริ่นไปตั้งแต่ทีแรก บางคืนที่เงียบสงัด ก็จะได้ยินเสียงพระท่องพระปาติโมกข์ลงมาจากหน้าผา ลงมาจากถ้ำ ลงมาจากยอดเขา เป็นเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้ง ก้องกังวาน นุ่มลึก แต่ไม่มีพระรูปไหนทราบว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยเป็นเสียงของใคร ก็จะได้ยินกันหลายรุ่นมาก เสียงนี้ ก็จะเป็นเสียงท่องพระปาติโมกข์ เป็นเสียงสวดมนต์บ้าง เป็นเสียงท่องพระปาติโมกข์บ้าง ให้พระได้ยินอยู่บ่อยๆ นานๆจะได้ยินเสียงแบบนี้ครั้งหนึ่ง หลวงพี่ก็เคยได้ยิน จนหลวงพี่เนี่ยต้องตื่นมาในกลางดึก มานั่งฟังว่าเป็นเสียงของใคร ทำไมถึงเพราะขนาดนี้ ตื่นเช้ามา ก็เดินถามคน เดินถามพระด้วยกัน ว่าได้ยินเสียงไหม ก็ไม่มีใครได้ยิน ตอนแรกก็ไม่มีใครเชื่อ พออยู่ไปอยู่มา ก็เริ่มมีคนได้ยินเหมือนกัน เขาก็ถึงจะเชื่อว่ามีเสียงนี้จริงๆ ก็ถามรุ่นพี่อีก รุ่นพี่ก็บอกว่าเสียงนี้มีมานานแล้ว หลายรุ่นต่อหลายรุ่นเคยได้ยินเสียงแบบนี้ แล้วก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเสียงของใคร ต่างก็สันนิษฐานกันว่า คงจะเป็นเสียงของรุ่นพี่รุ่นก่อนๆที่ท่านได้มรณภาพไป แต่วิญญาณของท่านเนี่ยยังสิงสถิตอยู่ที่นี่ ก็อาจจะเป็นวิญญาณของท่าน ที่ทำให้เราได้ยินเสียงนี้ก็เป็นได้เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของหลวงพี่เอง ที่เล่าสู่กันฟัง ในระหว่างรอน้ำเดือด ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว เป็นไง ได้บรรยากาศไหม เรื่องเล่า แต่ไม่ต้องเชื่อนะ ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดก็ได้ เพราะว่าสิ่งลี้ลับ หรือว่าสิ่งแปลกๆเนี่ย คนเราจะมีโอกาสเจอ จะมีโอกาสได้ยิน จะมีโอกาสได้สัมผัส จะมีโอกาสได้พบเห็น ไม่เหมือนกัน บางคนเกิดมาทั้งชีวิต ไม่เคยพบ ไม่เคยเจอ ก็จะบอกว่าไม่มีอยู่จริง แต่คนที่เคยพบเคยเห็น เขาก็จะบอกว่ามันมีอยู่จริง เหมือนโยมไปเล่าเกี่ยวกับน้ำทะเล ให้คนที่ไม่เคยเห็นทะเลฟัง โยมจะบอกว่าน้ำทะเลเนี่ยเป็นสีฟ้าคราม รสชาติเค็มเหมือนเกลือ เป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่ไพศาล แต่น้ำมีรสชาติที่เค็มเหมือนเกลือ คนที่ไม่เคยเห็น คนที่ไม่เคยชิม เหมือนคนที่อยู่ในป่า อยู่บนดอยสูง เขาก็จะไม่รู้ เผลอๆไม่เชื่อด้วย ว่าน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาลเนี่ย จะมีรสชาติที่เค็มได้ ใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน สิ่งที่เราไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มี แต่ก็อย่างงมงาย อย่าเชื่อจนงมงาย ต้องเชื่ออย่างมีสติ ยิ่งคนที่เดินป่าบ่อยๆ เป็นพระด้วย เดินจาริกบ่อยๆ ท่านก็จะเจอเรื่องแบบนี้บ่อย แต่ถ้าจิตใจท่านเข้มแข็งมั่นคงแน่วแน่ ท่านก็จะไม่ได้คิดไปถึงว่าเป็นผีหรือเปล่า ท่านก็จะตีไปเป็นสิงสาราสัตว์ทั้งหมด เหมือนบ้านใครที่อยู่ใกล้ป่าใกล้ดง เป็นบ้านไม้หรือบ้านปูนก็แล้วแต่ บางคืน มีเสียงเคาะเหมือนคนเคาะประตู ป๊อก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  ตามผนังบ้าง ตามเพดานบ้าง อันนี้หลวงพี่เคยสงสัยเหมือนกันนะ ว่าเป็นเสียงของตัวอะไร มีเสียงเคาะป๊อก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  เหมือนคนเคาะเนี่ย เคาะไม้ เคาะป๊อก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  หลวงพี่ก็สงสัยว่าเสียงอะไร ก็ออกไปดู ก็เป็นตุ๊กแก ตุ๊กแกกำลังกินแมลงอยู่ ตุ๊กแกก็จะเอาแมลงเนี่ยฟาดกับผนัง บางทีตุ๊กแกเวลาจะสู้กันมันก็จะเอาหัวเนี่ยเคาะผนัง ป๊อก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  แล้วก็นกหัวขวานชอบเคาะกระจก ชอบเคาะกระจก ชอบเคาะผนังนะ นกหัวขวานเนี่ย กลางวันเวลาบินมาเกาะประตู ก็จะเคาะปึ้ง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  ปึ้ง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  เคาะอยู่อย่างนั้น เคาะดังแรงมาก บางทีก็ตกใจเหมือนกัน ว่าเป็นเสียงของอะไร พอพิจารณาดู ออกไปดู ก็เจอนกหัวขวาน มันก็เป็นอยู่อย่างนี้ของมัน เวลาได้ยินเสียง เวลากลางคืน เราก็ต้องพิจารณาดูก่อน อย่าเพิ่งไปกลัว อย่าเพิ่งไปคิดว่าผี ก็ให้ดูก่อน ให้ดู ให้ฟัง ว่าเป็นเสียงของอะไร ก็เปิดไฟส่องดู เหมือนหลวงพี่นั่งตรงเนี้ย ถ้าช่วงฤดูฝน เมื่อเดือนที่แล้วนี่แหละ ช้างก็จะเดินมาเกือบทุกคืน เนี่ย ตามๆ เนี่ย รอบกองไฟก็จะมีแต่รอยช้าง หลวงพี่ก็ได้รอยช้างนี่แหละก่อไฟ เพราะว่ามันเป็นหลุมไปหน่อยนึง ก็ได้ก่อไฟในหลุมของรอยช้าง เวลานั่งก็ต้องฟังเสียงด้วย แต่ว่ามีหมามาด้วย ก็ปลอดภัยอยู่ ถ้าอยู่ในเขตวัดหมาก็จะเห่า เวลามีช้างเดินมา หมาก็จะเห่าให้สัญญาณ เราก็จะรู้ แต่จริงๆ นะ หลวงพี่จะเล่าให้ฟัง ช้างเนี่ย เขามีตบะ ตบะของเจ้าป่าเนาะ เขาเป็นสัตว์ใหญ่ เวลาช้างมาจริงๆ นะ หมาไม่กล้าเห่านะ หลวงพี่สังเกตดูหลายครั้งมาก เพราะหลวงพี่เนี่ยเจอช้างบ่อย เวลาเข้าป่า เวลาอยู่กุฏิบนเขา เวลาช้างมาหมาไม่กล้าเห่า หมาเนี่ยจะวิ่งซุกเลย จะวิ่งซุกตามพุ่มไม้ หางจุกตูดร้องงีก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 เลย หมามันกลัวช้าง มันไม่กล้าเห่าหรอก เวลาช้างมาจริงๆ ช้างจะเดินเงียบมาก เงียบ สุขุม นุ่มลึก เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่ แต่เดินเงียบมาก หมาเนี่ยได้กลิ่นมาแต่ไกลแล้ว แต่หมาไม่กล้าเห่า หมาก็ได้แต่วิ่งซุกตรงนู้นซุกตรงนี้ ร้องงีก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  เราจะรู้แล้วว่าช้างมา ถ้าหมาวิ่งหลบ แล้วก็ร้องงีกงีกเนี่ย มันกลัว หมามันกลัว บางครั้งหลวงพี่ขึ้นเขา เพราะว่าข้างบนเนี่ย ตรงที่พระอยู่กัน จะเป็นป่าที่สมบูรณ์มาก มีช้าง มีเสือ มีกระทิง มีควาย มีกวาง มีสัตว์นานาชนิด หมีควาย หมีคน หมีขอ มีหมด แล้วบางครั้งพาหมาขึ้นไปด้วย ขากลับลงมาเนี่ย หมาจิตตกนะ หมาจิตตก ไม่กินข้าว หวาดกลัว หมาเนี่ยจะเกิดอาการหวาดกลัว หันซ้ายหันขวา หันดูหน้าหันดูหลัง มันจะมีความระแวงหวาดกลัวตลอดเวลา ไม่กินข้าวด้วย แล้วบางครั้งนะ แทบจะจำเจ้าของไม่ได้ เรียกก็ไม่หัน บางทีตกใจ พอเรียกแล้วก็ตกใจ สะดุ้งหวาดกลัว หมามันจิตตก มันไปเจอ อาจจะไปเจอหมี หรือว่าไปเจอช้างที่มันซุ่มอยู่ บางทีก็ได้กลิ่นเสืออยู่ข้างบน หมามันก็เลยกลัว หวาดกลัว หมาถ้าได้กลิ่นเสือเนี่ยมันกลัวนะ เวลาไปเจอสัตว์ดุร้ายมันจะกลัว เหมือนคนนั่นแหละ คนจิตตก เวลาเจอสิ่งที่เราหวาดกลัวมากๆ ก็จะจิตตก สัตว์ก็เหมือนกัน มีอาการของการจิตตกเหมือนกัน ตอนนี้ก็นั่งจิบน้ำขิง สนทนาเล่าสู่กันฟังรอบกองไฟ เป็นการเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวจะเล่าอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องเล่าจากหนองสะ หนองสะเดินถัดจากนี้ไปอีก 16 กิโลเมตร ขึ้นเขาไปด้านบน ผ่านน้ำตกไป ผ่านห้วยตะคร้อไป 16 กิโลเมตรจากนี้ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ของกะเหรี่ยง เป็นหมู่บ้านเก่าแก่เลย อยู่บนเขาสูง แล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่ง ตั้งนานมาแล้ว หลายสิบปีมาแล้ว อันนี้ก็ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟัง ชาวบ้านก็เกิดการล้มตายเกือบหมดหมู่บ้าน บางคนก็บอกว่าโดนของ มีผีทำร้าย บางคนก็บอกว่าเป็นโรคระบาด ก็ตายกันเยอะตอนนั้น ตายกันเกือบหมดหมู่บ้าน เขาก็เลยย้ายลงมาอยู่ข้างล่างกัน ทีนี้พระก็ไปอยู่แทน พระก็ไปอยู่ ก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆ พระท่านเล่าให้ฟังเนาะ บางคืนเจอควายตัวใหญ่ ตาแดงเหมือนทับทิมเพลิง ตาควายเนี่ยแดงก่ำเลย เป็นพญาควายตัวใหญ่ ยืนจ้องพระในบางคืน แต่ไม่กล้าทำอะไรพระ ได้แต่ยืนจ้องตาสีแดงเหมือนไฟ ทีนี้หลวงพี่ก็ขึ้นไปบ่อยครั้งนะที่นั่น พาพระไปบ่อยมากเลย พาพระไปภาวนา ไปนั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ที่นั่น ที่นั่นมันเงียบ กลางคืนนะมันเงียบ มันเย็น มันน่ากลัว ความเงียบเนี่ยสุดๆ เลย มันเงียบและน่ากลัวมาก มีเสือ มีช้าง มีกระทิง มีหมูป่าครบที่นั่น ป่าสมบูรณ์เนาะ มันมีอยู่คืนหนึ่ง หลวงพี่ไปกับอาจารย์ ก็นั่งรอบกองไฟแบบนี้แหละ ก็นั่งคุยกัน จุดที่หลวงพี่นั่งเนี่ย อยู่ใกล้ๆ กับป่าบอน เป็นป่าบอนใหญ่เลย ห่างประมาณ 2 เมตรถึง 3 เมตรนี่แหละ ใกล้ๆ น้ำเลย แล้วก็รอบๆ ก็มีต้นไม้ใหญ่ แต่อยู่ห่างจากบึงนะ อยู่ห่างจากบึงพอสมควร ก็นั่งคุยกัน มีเสียงแพลบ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 จากฟ้า เหมือนเสียงที่มันผ่านใบไม้มาน่ะ ตกลงน้ำตุ้ม พอตกปุ๊บหลวงพี่ส่องเลย เพราะว่าหลวงพี่เนี่ยเวลาอยู่ในป่า หัวไฟ ไฟฉายนะ จะอยู่กับตัวตลอด ถือไว้ในมือตลอด ถือไว้ พอตกตุ้ม ตกลงน้ำนะ เสียงตกลงน้ำ ตกปุ๊บส่องปั๊บ เสียงตกในป่าบอน มีเสียงน้ำกระจายออก พอส่องปุ๊บไม่มีอะไร มีแต่ความว่าง น้ำนิ่งเหมือนเดิม ใบไม้ไม่ขยับ ส่องขึ้นฟ้า ก็ไม่เห็นว่าจะมีกิ่งไม้ที่โน้มมา ก็ได้แต่นั่งจ้องตากัน ต่างคนต่างก็รับรู้ว่าเห็นเหมือนกัน ได้ยินเหมือนกัน แล้วก็ไม่พูดอะไรต่อ ก็ได้แค่ยิ้มให้กัน ได้แค่ยิ้ม เพราะว่าเราอยู่ในป่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นปกติที่คนอยู่ป่าจะต้องเจอ พอตื่นเช้ามาก็ไปส่องดู ก็ไม่เจออะไร ก็เจอแต่ความว่างเปล่า ใบบอนที่อยู่ในน้ำก็ไม่มีต้นบอนต้นไหนที่หัก ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เหมือนปกติทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นปริศนาที่ทำให้ฉงนสนเท่ว่ามันคืออะไร แล้วก็เรื่องราวจากผู้เฒ่าผู้แก่ทางอีสาน อันนี้โยมพ่อโยมแม่เคยเล่าให้ฟังในสมัยก่อน มีคนเนี่ยไปหาปลาในนา ไปหาปลา มีเสียงสัตว์วิ่งลงน้ำเนาะ ตุ้ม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  ไปที่ต้นไม้กลางนา แล้ววิ่งขึ้นต้นไม้ พุบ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  แล้วกระโดดลงน้ำ ตุ้ม เอาไฟส่องดู น้ำนิ่ง เงียบ ไม่มีสัตว์ พอเอาไฟกลับมาส่องในน้ำ ส่องหาปลาเหมือนเดิม ก็มีเสียงสัตว์เนี่ยวิ่งขึ้นไป ตัวดำใหญ่ ขึ้นไปบนต้นไม้เลย วิ่งขึ้นตุ้มตุ้มตุ้ม กระโดดลงน้ำ ตุ้ม เอาไฟส่องดูอีก ไปยังเสียงที่มันกระโดดลง ก็ไม่เจอ เจอแต่ความว่าง นี่แหละคือสิ่งที่มันแปลกประหลาดเวลาอยู่ในป่า เวลาอยู่คนเดียว เหมือนครูบาอาจารย์หลายท่านบอกว่า ถ้าอยากเจอสิ่งแปลกๆลี้ลับต่างๆเนี่ย ให้เข้าป่าคนเดียวนะ ไปอยู่ในป่าคนเดียว สักอาทิตย์หนึ่งที่เดิมนั่นแหละ สมมติว่าหลวงพี่มาอยู่ตรงนี้ วันแรกอาจจะไม่เจออะไร ต้องอยู่สักอาทิตย์หนึ่งถึง 2 อาทิตย์ เราก็จะเจอกับสิ่งที่มันแปลกประหลาดเยอะแยะมากมาย แต่มันก็ไม่น่ากลัวหรอก ถ้าเราเป็นคนดีนะ ถ้าจิตใจเราไม่คิดที่จะมุ่งร้ายทำร้ายใคร เป็นคนคิดดีพูดดีทำดี เราก็ไม่ต้องกลัวอะไร เราก็จะปลอดภัยเวลาอยู่ในป่า เห็นไหมนี่มีหมามาอยู่ด้วย อันนี้ชื่อหมวย พระท่านตั้งชื่อให้ว่าหมวย ตอนนี้ก็มีนอนอยู่1ตัว2ตัว แล้วก็3ตัว หลวงพี่ก็เอาข้าวให้มันกินทุกวัน เมตตาต่อกันไว้ เรามีความเมตตาต่อสัตว์ เวลาเข้าป่า เราก็จะอุ่นใจ ไม่หวาดกลัวสัตว์ เพราะว่าเรารู้ว่าเราเนี่ยไม่ได้คิดไปทำร้าย น้ำขิง ก็ทำให้คลายความหนาวได้นะ จิบน้ำขิงเวลาอากาศหนาวๆ เมื่อคืนหลวงพี่ปวดฟันมากเลย เมื่อคืนปวดฟันช่วง2 ทุ่มกว่า ปวดฟันมากเลย ปวดจนน้ำตาไหลเนาะ หลวงพี่ก็นอนดิ้นไปดิ้นมาดิ้นไปดิ้นมาด้วยความปวดความทุกขเวทนาที่มันเกิดขึ้น ก็นอนคิดว่าใครน้อปวด เราเองที่ปวด แล้วเรานอนแบบเนี้ยใครจะช่วยเราได้ หลวงพี่ก็เลยลุกขึ้นนั่งสมาธินั่งภาวนา ก็กำหนดปวดหนอปวดหนอปวดหนอจี้เข้าไปที่ฟัน เพราะเรากำหนดดูความปวดมันเห็นชัดมากเลยนะ มันเห็นชัดมาก เพราะว่าความปวดมันแรง เราจะเห็นทุกขเวทนาเนี่ยชัดมากเลย และเวลาภาวนาเนี่ยกำหนดได้ง่าย มันดูความปวดได้ง่าย เพราะความปวดมันแรง ทุกขเวทนาตรงเนี้ยมันแรงมันเกิดขึ้น แล้วเรามองเห็นชัด หลวงพี่ก็ภาวนาปวดหนอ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  ตั้งแต่2 ทุ่มถึง5 ทุ่ม นั่งภาวนาปวดหนอปวดหนอปวดหนอ จนมันหายมันก็ค่อยๆเบาลงเบาลงเรื่อยๆ ความปวดก็ค่อยๆลดลง ลดลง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  จนได้นอน เที่ยงคืนกว่าถึงหายปวด ก็เลยได้ข้อคิดว่าอ๋อที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ก็เหมือนความปวด ปวดฟันเนี่ยมันเกิดขึ้นเองของมัน เมื่อเกิดขึ้นเองมันก็ตั้งอยู่ เมื่อตั้งอยู่มันก็ต้องดับไป หลวงพี่ก็ได้หลักธรรมข้อนี้มาเมื่อคืนการปวดฟันอ๋อเป็นอย่างนี้เอง มันเกิดขึ้นของมัน มันปวด มันทรงความปวดไว้ แล้วมันก็ดับไป เมื่อเรารู้ทันมันว่าปวดเนาะปวดเนาะกำหนดดู มันก็ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในโลกเนี่ย อะไรก็ช่างนะ ที่มีการเกิดขึ้น ก็ต้องมีการตั้งอยู่ แล้วก็ดับสลายไปเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความทุกข์ เราก็อย่าไปหลงกับมันมากเนาะ บางทีมีความสุขมากๆ เนี่ย สุขมากก็ทุกข์มากเหมือนกันนะ แต่เมื่อทุกข์มากก็สุขมากเหมือนกันนะ มันก็เกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ เกิดขึ้นมาดับไป เกิดขึ้นมาดับไป เหมือนฝนที่มันตก มันก็ไม่ได้ตกทั้งวันทั้งคืนที่ไหน ถ้าฝนตกมาก็อย่าคิดว่าเป็นอุปสรรค ก็คิดว่าฝนตกลงมาเพื่อให้อากาศเย็นสดชื่นสบาย เพื่อให้พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยได้เจริญงอกงามขึ้น ก็คิดอย่างนี้ ถ้าแดดออกมากๆ ก็คิดเสียว่าแดดออกมาเนี่ยเพื่อให้ดินแห้ง เพราะฝนตกลงมาทำให้ถนนลื่นถนนเปียก ก็ทำให้ถนนแห้งก็แล้วกัน ก็คิดอย่างนี้ ก็สาธุด้วยนะ ที่ฟังคลิปจนจบ ในยามค่ำคืน สาระอาจจะน้อย เพราะว่าเป็นการเล่าสู่กันฟัง ยามค่ำคืนก็แล้วกัน เสียงป่าสะอื้น